สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ ที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ใครที่คิดว่าอยู่ราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็มารับชมรับฟังรับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ คนที่เกิดชาวราศีเมถุนนะคะ ปักแรกเดือนธันวาคมนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไร การงานก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนการงานจะเป็นอย่างไร ท้าววิรูปักษ์นะคะ ท้าวทัตตรส อุ้ย แล้วก็ไพ่พระอสุรินราหูนะคะ อืม ช่วงนี้มีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีเมถุน แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ความเครียดความวิตกกังวลเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ อืม อย่างไรแล้วนะคะ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ใหญ่ มีความฟลุกในตัวเองนะคะ เออ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ก็ระวัง ระมัดระวังนิดนึงเนาะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับพวกบัญชีหรือการเงินนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สุขุมรอบคอบนิดนึง หรือว่าช่วงนี้ถ้าอยากจะลงทุนใดก็คิดให้รอบคอบนะคะ แต่ก็จะมีเกณฑ์ มีเกณฑ์อะไรฟุกๆที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ใช้เซนส์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้คุณจะเซนส์แรง ถ้าคุณคิดจะลงทุนใดแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันได้ดีแน่นอน อันนั้นก็ลงทุนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดไตร่ตรองแล้วก็เชื่อตัวเองนะคะ อืม แล้วก็เอ่อระมัดระวังนะคะ พระสุรินราหูขึ้นนะคะ ความเครียดวิตกกังวลหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงกว่าก็กดดันนะคะ กดดันคุณแบบเออเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นิ่งสยบความเคลื่อนไหวแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะ คืออย่างไรแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆมันมีเกณฑ์ที่รู้สึกว่ากดดันถึงขั้นแบบโอ๊ยอยากย้ายงานนะคะ มันจะเป็นวาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวาระมันมาที่ที่มันจะผ่านไปได้ด้วยดี หรือว่าเกณฑ์อะไรที่แบบเอ้ยได้งานใหม่ก็เป็นไปได้ เกณฑ์อะไรที่แบบมันผ่านไปได้แบบปาฏิหาริย์น่ะ เออ มีแบบนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็สุขุมรอบคอบ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ไพ่ไก่ทองปราบชาละวันนะคะ เออ แต่ไพ่ใบนี้มันมีการสู้รบปรบมือ เอ๊ะแปลกจังเลย อืม เขาเรียกว่าให้ขยัน ให้ขยัน แล้วก็ต่อสู้ภาวะจิตใจของตัวเองว่าอย่าไปทะเลาะกับใครนะคะ ให้นิ่งสยบความเคลื่อนไหวให้ได้ แล้วก็ต่อสู้กับใจของเราให้เป็นให้ได้ ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อยต้องขยันนะคะ อุปสรรคปัญหามันมีให้เครียดให้วิตกกังวล แต่เดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะคะ อืม คนที่รองานอยู่นะคะ อาจจะต้องโอ้โหสู้ไฟท์นะคะ ขยันอดทนหว่านใบสมัครหรือว่าเอ่อแย่งชิงเออมันต้องมีการเล่นเส้นเล่นสายใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะได้งานมาแบบฟลุกๆนะคะเออมีเกณฑ์อะไรที่แบบฟลุกอ่ะเออเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค ใครที่ไปขอพรใดไว้หรือว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พญานาคเนี่ยมีเกณฑ์จะได้มานะคะเนี่ยเออช่วงนี้นะคะ งานอะไรที่เบื้องหลังงานออนไลน์โดดเด่นมากนะคะ หรือว่างานอะไรที่เกี่ยวกับเงินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นภาวะของนักลงทุนก็เป็นไปได้นะคะ อย่างที่บอกนะเชื่อเซนส์ของตัวเองในการลงทุนนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จ ทีนี้เรามาดูการเงินการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินนะคะรจนากระสังทอง แล้วก็เทพพระเทวฤาษีนะคะ พระแม่โพธิ์ศพว้าว การเงินนะคะ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เออ มีเกณฑ์ได้บ้าน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้เอ่อที่ดินมรดกนะคะ เงินก้อนใหญ่เข้ามา การเงินจริงๆดีนะคะ อย่างเดียวที่ต้องระวังคือพวกการลงทุนต่างๆนะคะ พระแม่โพธิ์ศพก็พวกบ้านที่ดินมีเกณฑ์จะได้แบบนั้นเลยนะคะ อาสาธุนะคะ ใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่ดินมีเกณฑ์จะได้มานะคะ อืม แล้วก็มรดกตกทอดนะคะ มีเกณฑ์ได้มา แต่ว่าบางทีอาจจะมีการขัดแย้งกันสักหน่อยก่อนจะได้เงินมานะคะ อืม ทีนี้เรามาดูเรื่องความรัก ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ เทพที่เทพเอ่อ เทพธิดาแมงป่อง พระศิวะนะคะ แล้วก็ เอ่อ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ อืม ความรักช่วงนี้นะคะ มีความวิตกกังวลนะคะ อืม ย้ำคิดย้ำทำหวาดระแวงขี้หึงขี้หวงก็ระมัดระวังช่วงนี้นะ บางทีเนี่ยบางคู่อาจจะต้องอยู่กันแบบข้อตกลงหรือว่า เอ่อ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังเนาะ ก็ลดลดความตึงเครียดรักตัวเอง มีเหตุมีผลในการคุยกันแล้วจะดีนะคะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาถึงสองคนนะคะ ก็เข้ามาให้คุณตัดสินใจ เข้ามาให้คุณได้เลือกสรรนะคะ เอ่อ แต่ก็มันมีเกณฑ์อะไรที่แบบมามาหายหายเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ เหมือนแบบมาคุยจะมาจีบ เอ๊ะ ตกลงจะคุยหรือไม่คุย หายหายมามาไปไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ รักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ มันมีภาวะของแบบจะคบก็คบแบบข้อตกลงมามาหายหายยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปยึดถือยึดติดนะคะ รักตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะสำหรับคนโสดเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ